สิบโมงสี่สิบสามนาทีนะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ในฤดูหนาว ช่วงนี้อ้อมข้าวท้องฟ้านะครับ เต็มไปด้วยเมฆฝน ฝนกำลังลงหยิมหยิม อันนี้เราเรียกว่าสภาพอากาศปิดเลยแหละ เรามาดูกันว่าระบบเอดิสันกับเทสลาทำงานยังไง ซึ่งสภาพอากาศปิดอย่างนี้นะครับ โรงไฟฟ้าของเอดิสันซึ่งมีทั้งหมด หก string นะครับ ตั้งแต่ข้างบนไล่ลงมา ตอนนี้แรงดันก็ตกฮะ เหลือร้อยกว่าโวลต์ เพราะว่าโหลดไปอยู่ที่มุมนี้จะเห็นไหม สองแอมป์นะครับ โวลต์ตกลงมาเหลือร้อยยี่สิบกว่า ทำไมโวลต์ตกแล้วจ่ายไปไหนเกือบสองแอมป์ฮะ เพราะเนื่องจากตอนเนี้ยปั๊มน้ำเราไม่ได้ใช้ฝนตกนะครับ โรงงานอื่นเราไม่ได้ใช้เลยอาคารอื่น เราก็ส่งไปที่โรงไฟฟ้าของเอดิสันแต่โทษทีเทสลาซึ่งพวกนี้จะเป็น amorphous นะครับ ห้า string string ละ สี่แผ่นทั้งหมด ยี่สิบ โวลต์ลอยเนี่ย ถ้าแดดดีก็จะ สามร้อย กว่าโวลต์ แต่พอมีโหลดปุ๊บ จะเหลือร้อยกว่านะฮะ เพราะโดนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ดึงไปชาร์จแบต เอดิสันเนี่ยมาจ่ายร่วมกับเทสลานะครับ ทั้ง amorphous แล้วก็โพลีมาเข้าไดโอด ซึ่งปกติไดโอด bridge ตัวเนี้ย ถ้า amorphous แรงดันสูงกว่า amorphous สามร้อย กว่าโวลต์ก็จะจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์อย่างเดียว เอดิสันไม่ต้องมาช่วย แต่ถ้าสภาพอากาศปิดอย่างนี้นะครับ เหลืออยู่ร้อยกว่าโวลต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นว่าเอดิสันก็ส่งมาช่วยอยู่ที่แอมป์กว่าๆใช่ไหมสภาพอากาศปิดเหมือนกัน โดยผ่านไดโอด bridge ตัวนี้เราก็มาดูว่าตอนนี้นะครับแบตเกือบเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าทำงานมาตั้งแต่เช้า input อยู่ประมาณ สอง แอมป์ร้อยกว่าวัตต์นะครับ เลี้ยงแต่ตู้เย็นนะครับ ชาร์จแบตอยู่ที่ เก้าถึงสิบเอ็ด แอมป์ตามเป็นช่วงๆนะครับ เพราะแดดไม่ค่อยมี โหลดตอนนี้มีแต่ตู้เย็นนะครับ ที่เหลือก็คือนิดเดียวไม่กี่ร้อยวัตต์ อันนี้คือระบบการทำงานร่วมระหว่าง เอ ซี นะครับ ซึ่งผมตั้งชื่อว่าเป็นโรงผลิตไฟฟ้าของ เทสลา นะฮะ จ่ายเป็น เอ ซี ออกไป แล้วก็ ดี ซี ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าของ เอดิสัน ซึ่งวันปกตินะครับ ก็จะทำงานหนักหน่วงมาก ถ้าวันสภาพอากาศปิด เราก็คือต้องทำทำเข้าใจนะว่าสภาวะจำยอมดีกว่าระบบล่มนะครับ ก็งานสวนก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ วันนี้เราขุดต้นไม้ขุดกล้วยกัน